สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับผมก็ผมนะครับว่าที่ร้อยตรีวิทวัส ต๊ะรังษีนะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับ ครั้งนี้เป็นการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มนะครับผมในตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับผมครั้งที่ 4 ก็เป็นครั้งสุดท้ายแล้วครับผมในฐานะครูผู้ช่วยนะครับผมจะเป็นยังไงนะครับผมก็ขอให้ท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับผมได้รับชมรับฟังนะครับ ก็ ประวัติส่วนตัวของผมนะครับผมก็เกิดเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2540 นะครับผมก็ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดลำปางนี่แหละครับผมก็สำเร็จการศึกษานะครับในระดับปริญญาตรีนะครับผม ในสาขาสังคมศึกษานะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางนะครับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งครับผม ในส่วนต่อไปนะครับผมก็จะเป็นรายงานผลเกี่ยวกับผลการปฏิบัติตนและผลการปฏิบัติงานนะครับผมตลอดทั้ง 6 เดือนที่ผ่านมานะครับผมว่ามีผลเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็ขอเชิญคณะกรรมการทุกท่านนะครับผมรับชมรับฟังได้เลยครับผมไปเลย ครับก็ในส่วนภาระงานที่ได้รับมอบหมายนะครับผม ก็นะครับผมก็เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับผมเป็นครูเวรประจำวันจันทร์นะครับผมแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่พัสดุของโรงเรียนนะครับผมแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนนะครับผมรวมไปถึงดูแลนักเรียนพักนอนด้วยนะครับผมก็ภาระงานสอนนะครับผมก็สอนชั้น ประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 นะครับผม ในรายวิชาสังคมศึกษาและประวัติศาสตร์ครับผมรวมไปถึงกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 5 ด้วยนะครับผมแล้วก็มีวิชาศิลปะวิชาการงานอาชีพนะครับผมแล้วก็วิชา ต่อต้านทุจริตนะครับผม ข้อที่1นะครับวินัยและการรักษาวินัยนะครับ กระผมนะครับปฏิบัติตนนะครับงานราชการนะครับด้วยความมุ่งมั่นรักษาวินัยในตนเองรับผิดชอบซื่อสัตย์สุจริตไม่ทิ้งงานราชการยอมรับและถือปฏิบัติตนตามกฎระเบียบมีความอ่อนน้อมถ่อมตนแสดงออกทางอารมณ์กิริยาท่าทางและผู้สื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียนผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานผู้ปกครองและบุคคลอื่นๆอยู่เสมอ ข้อ2นะครับคุณธรรมจริยธรรมนะครับตัวกระผมเองก็ได้ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสั่งสอนของศาสนาอย่างเคร่งครัดนะครับผมเห็นความสำคัญนะครับผมและก็เข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาอย่างสม่ำเสมอให้ความสำคัญกับวัฒนธรรมจารีตประเพณีนะครับผมที่สอให้ถึงวัฒนธรรมของท้องถิ่นชุมชนวัฒนธรรมของชาติมีจิตบริการจิตสาธารณะต่อต้านการกระทำของบุคคลที่ส่งผลเชิงลบต่อสังคมและความมั่นคงของประเทศชาติ ข้อ3นะครับกระผมนะครับปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูนะครับผมมุ่งมั่นและพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนนะครับผมให้เต็มศักยภาพสร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในทุกสถานการณ์ทั้งสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมในการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนมีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติพระมหากษัตริย์ยึดมั่นในระบอบการปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ข้อที่4นะครับการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกระผมนะครับดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงดำรงตนตามหลักทางสายกลางและความไม่ประมาทมีเหตุมีผลในการใช้ชีวิตสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดีนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาสอดแทรกในกระบวนการจัดการเรียนการสอนและไปปรับประยุกต์ใช้ในภารกิจของสถานศึกษาตามที่ตนเองได้รับมอบหมาย ข้อที่5นะครับ จิตวิญญาณความเป็นครู กระผมปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มเวลาเต็มความสามารถเต็มศักยภาพที่ตนเองมี เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอมีการจัดทำแผนการสอนไว้ล่วงหน้าจัดทำสื่อและจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญเป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลาปลูกฝังให้ผู้เรียนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองและสังคม ข้อที่ 6 นะครับผมจิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู กระผมนะครับ มุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงาน เห็นคุณค่าและความสำคัญของวิชาชีพครู มุ่งมั่นสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ มุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงาน ยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน ปรับปรุงและพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้น หนึ่งนะครับ ด้านการจัดการเรียนการสอน กระผมจัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นพัฒนาศักยภาพตามความสามารถและความเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมและสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมเข้ากับเนื้อหาการจัดการเรียนการสอน มีการคิดค้นนวัตกรรมเพื่อสร้างสรรค์คนดีของโรงเรียนบ้านกล้วยขึ้น ชื่อนวัตกรรมว่าชั่วโมงสุขจริงหนอ เรียนรู้หัวใจของพระพุทธศาสนาโอวาท3โดยจะมีกิจกรรมให้นักเรียนได้ทำ โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ รูปแบบกิจกรรมเป็นฐาน Activity Based Learning โดยจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ผู้เรียนจะได้รู้ว่าการกระทำสิ่งนี้ดีหรือไม่ดี และสะท้อนออกมาว่าควรทำหรือไม่ทำ โดยในชั่วโมงสุขจริงหนอ ก็จะมีให้นักเรียนได้ร่วมกันออกมาพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์การทำความดี ชื่นชมคนที่ทำความดีบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกการทำความดี การมีจิตสาธารณะให้กับผู้เรียน รวมทั้งการเก็บข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับผู้เรียน ก็นำเอามาพัฒนาการจัดการเรียนการสอนในครั้งต่อๆไปด้วย ข้อที่ 2 การบริหารจัดการชั้นเรียน จัดสร้างสรรค์บรรยากาศในชั้นเรียน ให้มีความน่าเรียน น่ารู้ มีบรรยากาศที่ส่งเสริมต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล ดูแลเอาใจใส่นักเรียนอย่างเท่าเทียมกัน เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ข้อที่ 3 นะครับผม การพัฒนาตนเอง กระผมหมั่นศึกษาหาความรู้อยู่เสมอเพื่อให้มีความรู้ความสามารถนะครับ ด้วยวิธีการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม หรือกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครู ทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และหารือแนวทางการแก้ไขปัญหาพฤติกรรมผู้เรียน ร่วมกันกับเพื่อนครู กับผู้บริหาร เพื่อนร่วมวิชาชีพ และช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่เสมอ 4นะครับ การทำงานเป็นทีม กระผมยึดหลักความสามัคคี ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีการส่งเสริม สนับสนุนเพื่อนครูในการทำกิจกรรมต่างๆ ทำงานเป็นทีม รับฟังความคิดเห็น ช่วยเหลือในการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่เพื่อนครูจัดขึ้นด้วยความเต็มใจและมีเป้าหมายความสำเร็จเดียวกัน ข้อที่ 5 นะครับ งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษานะครับผม นอกเหนือจากงานสอนแล้วนะครับ ก็ยังมีงานพิเศษอื่น ๆ ที่กระผมได้รับมอบหมายนะครับผม งานพิเศษที่ได้รับมอบหมายนะครับผมก็ยังได้เป็นเจ้าหน้าที่พัสดุของโรงเรียน ได้เป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนครูดูแลนักเรียนพักนอนนะครับผมรวมไปถึงครูประจำชั้นนักเรียนประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับผม 6 นะครับ การใช้ภาษาและเทคโนโลยีนะครับผมกระผมนะครับให้ความสำคัญเกี่ยวกับการใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับผมนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่อ YouTube สื่อทำมือ ช่วยให้การจัดประสบการณ์นักเรียนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจ และสนใจในการทำกิจกรรมมากยิ่งขึ้นทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้เป็นศักยภาพ สุดท้ายแล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับผมที่รับชมคลิปวิดีโอจนจบนะครับผมก็ถ้าหากท่านคณะกรรมการท่านใดนะครับผมอยากจะทราบข้อมูลและรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมท่านคณะกรรมการนะครับ สามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของผมนะครับผมในลิงก์ด้านล่างที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมหรือท่านคณะกรรมการนะครับเอาโทรศัพท์ขึ้นมาสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็จะไปโผล่ที่เว็บไซต์ที่ผมทำขึ้นมานะครับผมสุดท้ายก็ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย